เลยน้องดาว กวักแล้วว้านพี่ปื้มไม่มี พ่อยังไม่ให้กินพ่อให้กินเป็นเวลาแล้วเฮ้ยโกรธโกรธ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ พ่อไม่ให้กินพ่อให้กินเป็นเวลาเดี๋ยว กูกินนานนะกินนานกว่าเดิมแต่ก่อนกินนิดเดียว พรุ่งนี้น่าจะได้รับข่าวดีกันหรือเปล่ามารอชมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันยามเย็นของเดือน สวัสดีเดือนมิถุนายนด้วยนะครับก็เป็นคลิปแรกของเดือนนะครับ พามาดูหมูดาวกันนะครับผม นี่คึกยามเย็นครับคึกยามเย็น พี่ดาวก็ได้ต้นไม้ครับดูสภาพ <laughs> สภาพกกหลักนะครับดู ตอนนี้น้องเกนเจ้าก็ อาการก็ทรงๆกินน้ำได้ปกตินะครับกินน้ำกินนมแต่ยังกิน แต่ก็ยังไม่หายนะครับยังไม่หายอาการก็ทรงๆอยู่นะครับ <laughs> กินน้ำได้กินนมได้นะครับแต่ยังกินได้ไม่เยอะนะครับตอนนี้พุงแฟบแล้ว นะครับพุงแฟบลงแล้ว <laughs> สูงเลยทีนี้ จากพุงจะโหลดต่ำเหมือนพี่ดาวตอนนี้ขายาวมากเลยนะครับ ดูครับก็จะวนแม่อยู่ครับเนี่ย วนแม่กินนมเรื่อยครับเล่นบ้างกินบ้างนะ โอ้จะไม่รู้จะดูทางไหนนะครับแม่ซี บ้านนี้โอ้ดูเหมือนอึ่งอ่างเลยอะ มุมนี้เหมือนอึ่งอ่างเลยอ้วนอึ่งอ่างอึ่งอ่างนะครับ โอ้โหโอ้โหแม่ลีจะกลับแล้วไงแม่ลีจะกลับแล้ว งอนแม่ลีเนี่ย ทุกวันไม่เคยโวยวายเลยไม่เคยตาไม่เคย คึกนะครับ วันนี้แม่แม่ซีกลับกันหมดแล้วนะครับ ก็จะคึกๆหน่อยไม่มีคนเอาใจแล้วเด้ <laughs> โอ้โหลุกยากครับลุกยากโอ้โหเหมือนอึ่งอ่างเลยโอ้โหเท่มากหล่อมากอ้วน ชุบ <laughs> วันสบายๆของน้องดาวนะครับ แต่ช่วงนี้จันเจ้าไม่ค่อยสบาย <laughs> ก็ดูกันไปนะครับแม่แม่ซี ตอนนี้เราก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องจันเจ้าเราก็โทรหาหมอ ลงกรเกือบ เช้าเที่ยงเย็นเลยเกือบ4 ชั่วโมงครั้งเลยนะครับทั้งวันนะครับ ก็คุยกับคุณหมอตลอดอัปเดตให้คุณหมอฟังตลอดนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ของป้ากับป้าแต๋วให้คนละ500ลูกเอาไปใช้ เผื่อรถมาจะมันจะไม่ทันเลยวิ่งอีก
เออเออ เออ เออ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  คึกมากนะวันนี้ <laughs> โวยวายแล้วเมื่อกี้ป้าลีมาหานะ เมื่อกี้ป้าลีมาหาโวยวายแล้วป้าลีไปแล้ว รอรถนะครับป้าลีกลับคนสุดท้ายนะครับป้าตุ๋ยกลับ เมื่อวานนะป้าแต๋วกลับเมื่อบ่ายๆป้าลีก็จะกลับช่วงเย็นนี้นะครับ <laughs> FC ใครบ้างก็มาหาหมูดาวได้เด้อชูยไม่มีคนเอาใจหมูดาวแล้ว <laughs> เครียดน่าจะเครียดจริงแล้วทีนี้ ไม่มีใครเอาใจหมูดาวเลย โอ้ถึกตาไปปื่มซะเนาะ ถึกตาไปปื่มซะเนาะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเล่นโซแล้วระวังปอดาเด้ออ้วน นั่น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  <laughs> เสียงสวรรค์มาเมื่อกี้ ปล่อยโซ่ลงเลย นี่ดูจันเจ้าจันเจ้ากินนมแล้วจันเจ้ากินนมแล้ว จันเจ้ากินนมแล้วซูมครับซูม กินนมนะครับแต่ว่าจะกินไม่นานครับกินบ้างเล่นบ้างนะครับนี่ ครับก็ นมแม่แป้งน่าจะไม่อร่อยครับช่วงนี้แม่แป้งก็กินยาเยอะ จันเจ้าฉลาดมากเลยขนาดพ่อเอายาเติมใส่น้ำนิดเดียวเนี่ยไม่ยอมกินเลยนะครับ ฉลาดมาก กินนมอีกแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว ดูครับดูครับโอ้ปรับแสงหน่อย โอ้กินนานนะกินนานกว่าเดิมแต่ก่อนนี่กินนิดเดียว พรุ่งนี้น่าจะได้รับข่าวดีกันหรือเปล่ามารอชมกันนะครับ โอ้โหดูกินนานเลยรอบนี้ โอ้ยน้องดาวก็ตกมันอยู่ข้างหลังไม่รู้จะดูใครดู คนท้องเสียไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้ยกินนานมากเลย ในรอบ2 วันนะเนี่ยรอบนี้กินนานสุดแล้วนะครับแม่ เริ่มเร่งนมแล้วตอนนี้เพราะว่าไม่ค่อยกิน เยอะนะครับ2 วันมานี้ ตอนนี้เริ่มกินเยอะแล้ว อ๋อ ดูจะกินอีกแล้วเนี่ย โอ้เล็งนมจ้ากะสุดยอดน่าจะใกล้หายแล้วทั้งนั้น ก็รอเวลาแล้วนะครับถ้าน้องเริ่มกินนมเยอะแล้ว เพราะว่าน้ำนมในแม่แป้งก็จะมียาเหมือนกันนะเพราะว่าให้แม่แป้งกินยาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็รอแค่น้องเปิดใจกิน เปิดใจกินหญ้ากินต้นไม้นะครับตอนนี้น้องยังไม่เปิดใจเท่าไหร่นะครับแม่ น้องยังกินแบบชิมๆอยู่ยังไม่กินเหมือนแต่ก่อน รอรอครับวันสองวันน่าจะได้ข่าวดีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังถ่ายเหลวอยู่นะครับถ่ายเหลวอยู่เด้อแจ้งแม่ๆนะครับ ไป ดูโอ้โหได้ไหมหรอตอนนี้หนีไกลๆก็นะไม่รุ่นได้ไหม วัยรุ่นได้ไหมวัยรุ่นได้ไหม โดนพ่อดุอะดิโอ้โหโอ้โหโดนพ่อดุเด้อ พี่ปื้มไม่เกี่ยวเด้อพ่อดุดาวเด้อ งาเป็นรอยหมดแล้วเล่นโซ่บ่อย ดูดู ไม่รู้จะดูใครอันนี้พี่หลงก็มาอ้อนอยู่นี่อีก พี่หลงก็มานอนให้เราหยอก หยอกพี่หลงไปด้วยดูน้องดาวไปด้วย ต้นไม้ไม่ยอมกิน เละเทะหมดเลยนะครับหมูอ้วนกกหลักดาวเนี่ยเป็นกกหลักที่เก็บยากที่สุดแล้วเวลาเก็บขยะดู ง่ามันสิว่าง่าหาค่าต้นไม้ไปพี่ปื้มโดดไปเอาได้ ง่ารอๆนั่นนั่นนั่น <laughs> เสียงสวรรค์มาครับ เสียงสวรรค์มา ดาวบอกพ่อปลดโชยหนูสิหนูจะไปดูน้องหนูน้องหนู <laughs> น้องดาวก็ พ่อจันเจ้า อุ้ย พ่อจันเจ้าป่วยแบบไม่สบายอะไรแบบนี้น้องดาวก็โอเคนะครับ โอ้โหโอ้โห ไม่ยอมทำเรื่องให้พ่อปวดหัวเท่าไหร่นะ ถ้าตอนนี้สองพี่น้องปวดหัวมากสนมากถ้าพ่อเดินไม่อยู่เนี่ย โอ้โหดูท่าดูท่า โอ้โห โอ้อยากโชว์ท่าแต่ว่าโซ่มันโอ้โห โซ่มันติดเหรอ ฮะ โซ่มันติดเหรอครับ โซ่มันติดเหรอครับลูกหนึ่งสองช่ำปึ๊บ โอ้โห โอ้ย เฮ้อเราเดินเข้าใกล้มากไม่ได้นะครับนักเลงนะเนี่ย คนไม่ถูกกันนะครับ <laughs> ไม่มีกล้วยหรอกกินทั้งวันแล้วอ้วนกล้วย โอ้หน้าใหญ่มากเลยของดาว กวักแล้วอ้วนพี่ปื้มไม่มี พ่อยังไม่ให้กินพ่อให้กินเป็นเวลาแล้วเฮ้ยโกรธโกรธ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ พ่อไม่ให้กินพ่อให้กินเป็นเวลาเดี๋ยวหนูท้องเสียเห็นน้องหนูท้องเสียไหมเนี่ย เดี๋ยวพ่อป้อนเองพี่ปื้มพ่อไม่ให้พี่ปื้มป้อน โอเคนะ <laughs> งอนแล้ว โอ้โหโอ้โห งอนงอนงอน ไม่รู้กวักขออะไรกวักขอแม่ลีแล้ว เฮ้ยครับป้อนกล้วยหนูหน่อยครับ <laughs> อันนี้คือเวลาน้องดาวอยู่ในกกหลักนะครับทำเองเขาไปเรื่อยนะครับแม่เขาคิดท่าไหนได้ท่าใหม่เขาก็จะโชว์ไปเรื่อยทำไปเรื่อยนาน วนมาแล้วอุ้ยอุ้ยแม่ลีอุ้ยดาวแม่ลีแม่ลี มากวักเรียกแม่ลีเร็ว กวักขอแม่ลีเร็ว <laughs> โอ้โหเจ้าโยโยยังยกหล่อยังยกหล่อ <laughs> ขอนไฟผมขอหน่อยครับ เออ มาแล้วมาแล้วแม่ลีใจดีมาแล้ว อยู่ครับโอ้ยโกรธโกรธ คึกคึกครับคึก ต้องโยนนะครับต้องโยนถ้าคึกแบบนี้ป้อนลำบากครับอันตรายนะ ต้องโยนเอานะครับแม่ลีก็โยนให้ <laughs> ประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพังจันทร์เจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ